มาถึงบ่อแล้วครับ มาถึงก็เจอช็อตเด็ดเลย โอ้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  โอ้ โอ้ รถเยอะมากครับ มาอีกแล้ว โอ้ เจ้าตือโชว์สเต็ปเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผม เบียร์สุรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่กับทีมงานซับอุดมนะครับ แล้วก็ทีมงานเจนุช โอ้หลายทีมมากครับวิ่งเข้ามาเอาดิน นี่นะครับ ทางขึ้นน่วมแล้วครับ เจ้าคันขาวมาแล้ว ขยายสระขุดให้ลึกลงไปอีกนะครับ มันแน่นอนครับวันนี้ นี่นะครับ ขุดคนละฝั่งเลย อ้าวพี่ใหญ่ถอยไหม นั่นแหละครับ ไปหนึ่งคันแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้โห ไปแล้วครับลั่นบอเลยครับ นู่นมาอีกสองคันแล้วครับ อือหือ อ่ะพี่ใหญ่ตามมา โอ้จังหวะหักเลี้ยวนี่เนาะ โอ้ โอ้โห โอ้โห หลับไม่หลับไม่หลับนะครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด โอ้มันจริงๆครับบ่อนี้ <laughs> อ่า ระวนระเวียเลยครับ อืม คันขาวนี่สวยมากครับ โรฮิงญาพะนะ ปากนกแก้วไม่ปิดนะครับ เดี๋ยวแก้ไขก่อน อืม งานนี้มันแน่นอนครับ ดินเหนียวด้วย จังหวะหักเลี้ยวนี่โหหักสุดพวงมาลัยเลยครับเนี่ย จังหวะเอี้ยวตัวขึ้นนะครับ คอยดูคันขาวจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ มาดูพลังเจ้า หก เอช เค นะครับ เสียงของเขานี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ หก เอช เค ยังไม่พอครับ ใส่อีก อ๋อแต่งครับแต่งก่อน อ่ะมาเลยครับ ดูพลังเสียงสิครับ โอ้โอ้เบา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 โอ้โห โยกแรงมากครับ กลัวแต่แหนบจะบินนี่แหละ สุดยอดครับ เดี๋ยวแต่งขอบก่อนนะครับ แต่งขอบไปในตัวครับ อ่าคันต่อไป เลือกขึ้นฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นจะชันกว่าฝั่งนี้นะ โอ้โห โอเค ใส่อีกไหมครับ อ่ะแถมอีกตักหนึ่ง เดี๋ยวมาดู พี่คันเขียวจะขึ้นฝั่งไหนครับ อ่าแต่งนะครับการดินร่วง โอเคยาว เลือกฝั่งนั้นนะครับ โอ้ ใจถึงมาก โอ้โอ้โห สุดยอดครับ แม่ แรงจริงๆครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ ดูทางขึ้นสิครับ นมน่วมเลยครับเป็นดินเหนียวนะครับ โอ้สุดยอดจริงครับ สุดยอดสุดยอด แม่ นี่นะครับแมคโครสองคัน มาอีกคันหนึ่งแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว หนีก่อนนะ <laughs> หนีก่อน รถเยอะเหลือเกิน อันนี้จะได้จะได้ไปแล้วนะครับ เอาไหมเอาไหมนั่นละ แต่สั้นละครับ ว้าฮ้อนฮ้อนครับฮ้อน ไปแล้วครับ เอา ดับดับดับ เดี๋ยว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  อ่ะถอยไหมครับถอยไหม โอ้ อย่าฝืนนะครับอย่าฝืน โอ้โอ้โอ้ เอาพุ่งไม่เลย จากสันละ เอ้า โอ้ ไม่ไหวนะครับไม่ไหว ไม่ไหวนะครับ ลบเพิ่นก่อน <laughs> โอ้ ไม่ไหวนะครับ โอ้ โอ้ ไม่ได้นะครับโอ้โห ปึ้ง อ้าว ยาว ยาวเลย ไหวไหมครับโอ้โอ้ โอ้โห ยาวเลยนั่นละ ไหวไม่ไหว ไม่ได้นะครับไม่สุด เอาไหมครับเอาไหม ยาวเลยนั่นละครับโอ้โห แม่ ดูเดือดจริงๆครับ ดูเดือดมาก เกลี่ยทางให้ใหม่ก่อนนะครับ อ่าพี่เชษฐ์นี่นั่ง <laughs> นั่งยิ้มเลยครับ จะขึ้นไหวไหมกู <laughs> โอเคเกลี่ยทางก่อนครับ อย่าพามา อ่า ข้างล่างจะเป็นดินเหนียวนะครับมันจะลื่นครับมันจะออกหนืดๆถ้าเราฝืนไอ้เพลาข้างอาจจะขาดได้นะครับ ย้ำหมุดกันก่อน โอเค พี่เชษรอไม่ไหวแล้วนะครับ ไปทางนู้นแล้ว <laughs> อ๋ออ๋อถอยตั้งหลักก่อน เอาหัวหน้าเพิ่นที่บ่ถอยมาติ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ ย่อ ทู ทู โอ้โห ดุเดือดมากครับ อือหือ แมคโครนี่สะดุ้งเลยครับ หันมาเจอพิเชษ โอ้โห งานนี้มันมากครับ ทางโน้นก็ แต่งทางใหม่นะครับ อย่าให้มันชันมาก อุ้มดินกรวดไปวางให้นะครับ สวยงามครับขึ้นง่ายแล้วทีนี้ นี่นะครับ จะรอกันสองคัน แม่ สุดยอดเลยครับสุดยอด ช่วยกันนะครับช่วยกัน ทุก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  มาเลยครับมาเลย ว่าแม่นเที่ยงเลยทีนี้ โห กว่าจะได้แต่ละเที่ยวนะครับ ว้า โห เต็มเปรี้ยครับผม ขับกล่องเลยครับ ยังไม่พอนะครับโอ้โห แต่งให้นิดนึงครับ ขอบข้างขอบข้าง นั่นละครับนั่นละอ่า สวยงามครับ ยาวเลย โอ้ โอ้ พุ่งพุ่งครับผม ไปแบบพุ่งกันเลยนะครับ แม่แรงจริงๆครับ โอ้รถเยอะมากเลยครับ เห็นไหมครับนี่ พักทานข้าวก่อนก็ได้เด้อครับเด้อ นี่นะครับทีเด็ดของงานครับผม เจ้าคันเขียว คอยดูจะขึ้นฝั่งนู้นไหวหรือเปล่านะครับ อืมลม <laughs> สะดุ้งเลยครับ <laughs> พี่หนึ่งนะครับ มาลงมาแอบทำอะไรเนาะข้างกองดิน ปีด ไหวหรือเปล่าครับ มุมไกลมากเลยครับมุมนี้ โอ้โห เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับไม่เจ้าโอมสุดยอดครับ มา สุดๆครับสุดๆร้อนสุดๆ อ่ะ เดี๋ยวมาดูคันนี้ต่อนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าร้อนมากเลยนะครับ เที่ยง พอดี ทีมงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย ยังยังไม่พอครับ คุณภาพครับกล่องกันเลยทีเดียว ไปเทที่เดียวกันนะครับ สองทีม เทใกล้ๆติดๆกันเลยครับ แต่งเติมแต่งเติม ยาวเลย อุ้ย <laughs> ขวดน้ำ ว้า พริ้วมากครับคันนี้ พริ้วจริงๆ ไปแล้วครับ โอเคครับผมฝากช่องเบียร์สุรินทร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ